ครับผมวันนี้ว่างนะครับ มาทดสอบโดรน DJI T16 นะครับผม คำนวณสูตรน้ำว่างๆเดนแบตทิ้งนะครับผมนี่ สนามจริงนะครับ ทดสอบ 1 ถัง 15 ลิตรครับผม 0.5 เฮกตาร์เกือบ 0.6 นะครับ ดินเมตร50เราจะลองใส่สูตรน้ำเดี๋ยวเอาตามนี้นะครับผม จะได้ตามนี้นะครับ 28 ลิตรต่อเฮกตาร์ก็คือวิ่งที่ ความเร็วที่ 4.0 น้ำลงที่ ผิดนะครับนี่เอาเป็น 2.7 พอดีนะครับ 2.7 ลิตร ต่อมือต่อนาทีนะครับพอดี ช่องห่างระหว่างร่อง 4.0 นะครับวิ่ง 4.0 รับชมครับ
About to take off. Please keep your distance. Take off.
50นะครับออโต้สั่งหมุนปึ๊บ
Start operation.
ดูละอองกันนะครับผม น้ำ5ลิตรต่อไร่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม